สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ย้อนรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี ห้าเจ็ด เจ็ด ปีแล้วนะ ประยุทธ์จากแถลงการณ์ ตาสว่าง ถึงคำถามของยิ่งลักษณ์ ครบ เจ็ด ปีเหตุการณ์เข้ายึดอำนาจ บริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.และพี่เพื่อนน้องในกองทัพขณะนั้น ที่ฉวยโอกาสหลังกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า คณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือกปปส.ของนายสุเทพเทือกสุบรรณ นำมวลชนเป่านกหวีดขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร การกระทำการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี ห้าเจ็ด ตลอดเวลากลุ่มอำนาจแบบเบ็ดเสร็จของรัฐบาลคสช.นาน ห้า ปี ต่อด้วยยุครัฐบาลที่มีพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำปัจจุบันอีก สอง ปี สะท้อนความเป็นเนื้อเดียวกันของรัฐบาลทั้งสองยุคที่มีพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เงื่อนไขยึดอำนาจโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ตามที่พลเอกประยุทธ์และคสช.หยิบยกขึ้นมากล่าวอ้างตอนนั้น คือการปราบทุจริตคอร์รัปชัน ปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปประเทศ ยุติความขัดแย้ง และสร้างความสมานฉันท์ปรองดองในชาติ เจ็ด ปีผ่านไป ในโลกแห่งความเป็นจริง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กลับไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนได้เลย การทุจริตคอร์รัปชันยังมีเกลื่อนกลาด การปฏิรูปการเมือง การปฏิรูปประเทศที่ไม่เคยเป็นจริงเลย คนในชาติขัดแย้งแตกแยกลึกซึ้งอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในยุคสมัยใด ซ้ำเติมด้วยปัญหาโรคระบาดโควิดที่เผยให้เห็นความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงของรัฐบาล จนนำมาสู่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์และพวกพ้องต้องเผชิญในขณะนี้คือ สถานการณ์การตีตัวออกห่าง เปลี่ยนขั้ว สลับข้างการเมืองของเหล่าบรรดาผู้ที่เคยสนับสนุนทางเบื้องหน้าและเบื้องหลัง พลิกกลับแปรเปลี่ยนเป็นขับไล่จากคนรักแปรเป็นคนเคยรัก สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบหนักหน่วงจากการรัฐประหารปี ห้าเจ็ด ก็คือ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ได้โพสต์เฟซบุ๊กในวาระครบรอบ เจ็ด ปีคสช.ใจความดังนี้ ดิฉันขอย้อนเวลากลับไปช่วงนี้เมื่อเจ็ดปีก่อน ตอนนั้นถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยข้อกล่าวหาโยกย้ายตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเพียงตำแหน่งเดียว ทั้งที่เป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ต่อมาวันรุ่งขึ้น ปปช.เร่งชี้มูลความผิดคดีจำนำข้าว ทั้งที่ปปช.ยังไม่ได้ข้อสรุปคดีในระดับรัฐมนตรี แต่ทำไปเพื่อส่งเรื่องถอดถอนดิฉันออกจากนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง เพียงแค่ให้แน่ใจว่าดิฉันจะพ้นสภาพจริงๆ ทำให้เชื่อได้ว่ามีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าจากหลายเหตุการณ์ เพื่อใช้เป็นข้ออ้างทำรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยากให้ทุกคนช่วยคิดว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาประเทศไทยสูญเสียโอกาสอะไรไปบ้าง ทั้งศักยภาพในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจที่นับวันยิ่งแย่ลง เกิดปัญหาการว่างงาน นักศึกษาจบใหม่ไม่มีงานทำ คุณภาพชีวิตแย่ลง ขาดการพัฒนาทักษะของประเทศให้รองรับกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป สิทธิเสรีภาพถูกลิดรอนปิดกั้น ความเห็นต่างจากบุคคลที่อ้างขออาสาเข้ามาแก้ปัญหาประเทศ ไม่มีใครทำได้ เป็นคนเก่งสุด รู้ดีสุดต้องคุณประยุทธ์เท่านั้น ตลอดเวลาเจ็ดปีที่ฉันเจ็บปวดใจและขมขื่นแทนพี่น้องประชาชน พยายามเฝ้าอดทนด้วยความหวังที่ว่ารัฐบาลจะทำสิ่งดีๆให้กับประเทศบ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป คำสัญญาและเหตุผลที่อ้างเพื่อรัฐประหารรัฐบาลดิฉัน จนถึงวันนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะทำได้เลย แม้จะจัดให้มีการเลือกตั้ง แต่นั่นเป็นการสร้างภาพ คืนอำนาจให้กับประชาชน เพราะได้มีการออกแบบรัฐธรรมนูญเพื่อให้ตนเองสืบทอดอำนาจ ประชาชนจึงออกมาเรียกร้องขอให้แก้ไข แต่ถูกยื้อและไม่ให้ความสำคัญ วันนี้ทุกคนคงเห็นแล้วว่า เจ็ด ปีของรัฐประหาร เป็น เจ็ด ปีที่ประเทศและคนไทยสูญเสียโอกาสในการพัฒนา เป็น เจ็ด ปีที่เสียงของประชาชนไม่มีความหมาย เป็น เจ็ด ปีที่ประชาชนได้แต่เฝ้ารอรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่ไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือไม่ สุดท้ายนี้จึงขอทวงถามคุณประยุทธ์แทนพี่น้องประชาชนว่าคุณทำตามที่สัญญาว่าจะคืนความสุขให้กับประชาชนแล้วหรือยัง มีเช่นนั้นรัฐประหารเมื่อเจ็ดปีก่อนที่บอกว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งคงเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น ก่อนหน้านั้นวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี หกสี่ คุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร สองพี่น้องอดีตนายกร่วมเสวนาในแคร์คลับเฮาส์ แคร์ทอล์ก เป็นไงวัยรุ่น ปลดล็อก Unique Skill สู่ยุคใหม่ของวัยเยาวรุ่น กับโทนี่วูดซัม โดยช่วงหนึ่งมีคนสอบถามลุงโทนี่ถึงการรัฐประหารของคอสช.ต้องไปถามอดีตผบ.ทบ.ว่าตอนตัดสินใจทำรัฐประหารเจ็ดปีที่แล้ว สถานการณ์ตอนทำรัฐประหารกับตอนนี้สถานการณ์ไหน น่าทำรัฐประหารมากกว่ากัน เขาขอสัญญาว่าจะอยู่ไม่นาน ก็ต้องเอาเพลงมาเปิดให้เขาฟังบ่อยๆ เพราะเขาชอบฟังเพลง ต้องถามว่าตู่เบื่อยัง ถ้าไม่เบื่อ เขาก็อยู่ได้ ลุงโทนี่ตอบคำถามด้วยคำถาม ส่วนของกลุ่มราษฎรได้ออกแถลงการณ์สะท้อนมุมมองที่ว่า คสช.ทำรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และพาประเทศไทยเข้าสู่ระบอบเผด็จการ วันเวลาผ่านไป เจ็ด ปี ระบอบเผด็จการกัดกินประเทศไทย เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวาง พรากโอกาสและอนาคตของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ราษฎรขอประณามการรัฐประหารของคสช.และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่พาประเทศไทยถอยหลังเพียงเพราะต้องการรักษาผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง การปล้นประชาธิปไตยคือการปล้นอำนาจจากประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง ขณะที่กลุ่มไทยไม่ทนซึ่งเป็นการรวมตัวเฉพาะกิจของคนหลากหลายกลุ่มการเมือง นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ นายอดุลเขียวบริบูรณ์และนายวีระสมความคิดและนางพเยาว์ อักฮาร์ดเป็นต้น เป้าหมายกดดันพลเอกประยุทธ์ลาออกเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อได้ กลุ่มไทยไม่ทนได้เดินสายยื่นหนังสือต่อพรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย เรียกร้องให้ถอนตัวจากรัฐบาล ระบุเหตุผลเรื่องการยื้อแก้ไขรัฐธรรมนูญและความล้มเหลวของระบอบประยุทธ์ในการแก้ปัญหาปากท้องประชาชน และวิกฤตโรคระบาดโควิด ทั้งยังบุกไปถึงทำเนียบรัฐบาล ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์โดยตรง เรียกร้องให้ลาออก ด้วยเหตุผลบริหารงานล้มเหลว ยังมีการทุจริตคอร์รัปชัน จึงไม่มีเหตุผลที่จะอยู่บริหารประเทศต่อไปได้ ก่อนจะไปยื่นต่อกองทัพบก และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ข้าราชการทหารตำรวจ อยู่เคียงข้างประชาชน รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้าสู่ภาวะระส่ำระสายมากที่สุดในรอบ เจ็ด ปี สิ่งบ่งชี้อย่างหนึ่งก็คือการที่กลุ่มคนเคยอยู่เคียงข้าง สนับสนุนรัฐบาลและคสช.ทั้งวาจาและการกระทำ อย่างไม่ลืมหูลืมตา เริ่มขยับเปลี่ยนท่าทีไปในทิศทางตรงข้าม จากอุดมการณ์ความคิดในอดีต เจ็ด ปีก่อน ที่เคยร่วมกับกปปส.เป่านกหวีด ขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ สุดท้ายกลับได้รัฐบาลประยุทธ์ที่สร้างความเสียหายให้ประเทศยิ่งกว่า โดยองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้มีมติออกแถลงการณ์ จากกรณีที่เคยเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.ตั้งแต่ปลายปี ห้าหก ถึงการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี ห้าเจ็ด แสดงความสำนึกผิด ขออภัยต่อประเทศชาติและประชาชน จากการเข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มกปปส.ซึ่งเป็นการชุมนุมที่ซ้อกร่อน บ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพคนไทย จนถึงแก่น กลุ่ม เค เอ็ม ไอ ที แอล ร่วมใจปฏิรูปประเทศไทย ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบังออกแถลงการณ์ขอโทษพี่น้อง เค เอ็ม ไอ ที แอล และประชาชนชาวไทย หลังเคยร่วมชุมนุมกับกลุ่ม กปปส ระบุรู้สึกเศร้าเสียใจ สำนึกผิดและขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่ง ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองอันเลวร้ายยิ่ง หลายปีมานี้พวกเราได้ตื่นรู้ว่าตอนนั้นเราโง่เขลาและถูกหลอก จึงต้องขออภัย นอกจากนี้ยังมีสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร ออกแถลงการณ์ขออภัยต่อสังคม จากกรณีที่มหาวิทยาลัยศิลปากร สนับสนุนกลุ่มกปปส นำมาซึ่งการรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญ โค่นล้มรัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้งอย่างชอบธรรม ส่งผลให้ประเทศไทยต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจ ระบอบเผด็จการที่ไร้ซึ่งความสามารถในการบริหารประเทศและการตัดสินใจแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆ จนถึงปัจจุบัน แม้แต่แนวร่วมกลุ่มพันธมิตรกลุ่มกปปส.อย่างนายนิติธร ล้ำเหลือ นายปรีดีเตียสุวรรณ นายสิริชัยไม้งาม และนายพิชิตชัยมงคล ยังตั้งโต๊ะแถลงเรียกร้องให้รัฐบาลเสียสละลาออก เนื่องจากตลอด เจ็ด ปีภายใต้การนำประเทศของพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถปฏิรูปประเทศได้ จึงถึงเวลาแล้วที่พลเอกประยุทธ์ต้องเสียสละ เปิดโอกาสให้เกิดรัฐบาลสร้างชาติขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญ ไม่ได้มีแต่กลุ่มก้อนการเมืองแม้แต่จ่าเจ้าของเพจดัง ที่เคยสนับสนุนการรัฐประหารก็แสดงออกถึงอาการตาสว่าง เจ็ด ปีก่อนเคยหลงดีใจ กับการรัฐประหารเชื่อคำลวง เรื่องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งบ้าบอ เคยมองพวกคนเสื้อแดงออกมาเรียกร้องวุ่นวายเหลือเกิน ผ่านมาถึงวันนี้ถึงรู้ว่า สุดท้ายเริ่มต้นผิดทุกอย่างก็จะผิด แล้วพังพินาศตามกันไป จนเป็นอย่างที่เห็นกันทุกวันนี้ จึงขออภัยที่เคยดีใจ กับการรัฐประหารในตอนนั้น ทั้งหมดคือสัญญาณอันตราย ส่งตรงไปถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากอยู่ยาวมาเจ็ดปีเต็ม ทั้งกลุ่มคนกันเอง กลุ่มคนเคยรัก พร้อมใจเปลี่ยนข้างสลับขั้ว จากสนับสนุนมาเป็นการขับไล่ ออกแถลงการขอโทษประชาชน ขออภัยต่อสังคม ที่เคยสนับสนุนกลุ่มกปปส นำมาซึ่งการรัฐประหารเมื่อเจ็ดปีก่อน ส่งผลให้ประเทศตกอยู่ภายใต้อำนาจเผด็จการ ที่ล้มเหลวในการบริหารประเทศทุกด้าน จนถึงณปัจจุบัน คือ เจ็ด ปีที่สะท้อนความจริงเด่นชัด ว่าสองรัฐบาลภายใต้ระบอบประยุทธ์ ได้นำพาประเทศไปในทิศทางใด ประชาชนในสังคมย่อมรู้ดี สำคัญแต่พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลรู้หรือไม่ เจ็ด ปีแล้วนะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนสุดสัปดาห์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี